ผมนี่แบบเซียนจัดอะเซียนจัดอะ เนี่ย เรียนแล้วเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะทุกคน โอ้ยโอ้ยโทษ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  รถมันยกล้อเหรอยกล้อโถ่เอ้ย ไม่รู้กลุ่มเขาไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้แบบว่าโดนพ่อไล่นิดหน่อย แต่รถมันยกล้อครับน้องๆ ผมนี่แบบเซียนจัดอะเซียนจัดอะ คือแบบมีแรงๆป้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกคือเสียงผมก็จะแหบๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับผม <coughs> คือเป็นไข่นี่มาขับรถนี่ <laughs> เดี๋ยว แกล้งสีว่าวไปไหนหรอกก็ไม่รู้ เยวนก็คือทริปนี้นะครับผมก็เป็นแบบว่าทริปบริจาคของให้เด็กน้อยนะทุกคนก็ ถามว่ามาขับรถเล่นกัน มันก็แบบเอามันนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆก็ไปบริจาคของให้เด็กน้อยกันนะครับผม บริจาคของให้แบบว่า เด็กที่แบบว่าด้อยโอกาสอะไรเงี้ยผมก็เอาขนมก็แบบว่า ของมาเยอะอยู่นะ ขนมมาแจกเด็กน้อยนะครับผม พี่ตั้มอยู่หลังนึง
ตามอยู่หลังป๋าเจ้า นั่นน่ะแล้วก็มาแล้ว
เห็นอยู่
จะมาใคร
มาก็ป๋าเฟรม
ป๋าเบีย
ส่วนมากก็จะใส่หมวกกันหมดนะทุกคน อยากหัวแล้วแบบสองจังหวะอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่เอาจริงนะเนี่ย โอ้โหโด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  มันยังไม่มีรถแบบแรงจริงอะทุกคน เอ้ยนี่มัน4 วาไม่ว่า ผมเห็นแบบคู่ต่อสู้ที่ผมจี้เลยนะ เมื่อกี้แบบ อันนั้นยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง แต่ว่าแม่งรถเยอะจัด ผมแม่งเล่นดูเดือดเลยนะแต่ว่าเราจะไม่อยากแกล้งเอ็กไปเท่าไหร่วะเพราะรอบที่แล้วเรามีแบบประสบการณ์ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากโนนไทยแล้วนะครับผม คือออกมาไกลแล้ว ไกลอยู่นะ อู้ดูทางโคตรยาวไปไง ทางแบบยาวจริง แต่เราจะถนอมรถเราไม่เล่นนะ เราจะไม่เล่นแบบฟุ่มเฟือยนะทุกคน เล่นแบบฟุ่มเฟือยแล้วจะว่า เพราะว่าระยะทางมันเชิงไกลนิดนึงนะครับ ที่ผมมาคนเดียวอ่ะทุกคนแล้วแบบ ไอ้พวกกีตาร์ที่ว่าจะมานะครับผมกีตาร์มันก็ไปฝั่งทาง สูงเนินฝั่งนู่นนะครับผม แล้วผมมาฝั่งนี้แบบโดดเดี่ยวมากเลยอ่ะ คือโดดเดี่ยวจริงๆอะเนี่ย แบบโอ้ อยากมีรถเล่น เขาไปไหนกันหมดเนี่ยผมออกมาไม่ทันเขาแน่เลย สงสัยออกมาไม่ทันพวกพี่ๆนะครับผม มันเงียบเหงาว่ะทุกคน มันจะสุดทางเลยเนี่ย อันนี้ซิ่งไหมเนี่ยเขาเนี่ย โอ้ แต่ก็เขาขับชิวกันนะครับผมทริปนี้ ชิวของจริง ได้ เจอแล้ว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  เจ เจเจ เจอแล้วเว้ยเจอแล้ว เจอคนเพี้ยนของผมแล้วเว้ย เดี๋ยวนะพี่ มันไม่แกล้งว่ะ น่าจะน้ำมันท่าไปพอว่ะทุกคน ขอจริงไหมล่ะขอจริงไหมล่ะขอจริงไหมล่ะ เขายอมเลยเขายอมเลย ครับผม เราเล่นแค่นี้พออย่าไปเล่นเยอะ รถมันชอบ แต่รถเป็นพี่เขาก็แรงนะทุกคน แต่ผมบอกเลยนะผมโดนแดกอ่ะ ผมเอาหน้าสิงบนรถลงอ่ะแค่นั้นแหละทุกคน อันนี้มาล่อมาล่อใช่สจเกียร์สี่มันมีเทอร์โบผมบอกแล้วโอ้ย หยอกหยอกหยอกนะครับผมขำๆจะไปซีเรียสกันนะครับ ครับผม6677ครับ ครับ หิวเข่าว่ะ โหคนเยอะจัดเยอะจริง เยอะแบบว่าเยอะจัดจัด ไอแชมป์งงว่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นพวก PM นะครับผม M Project D โคราชนะครับผม ที่ว่าไปจูนรถกับพวกพี่แบงค์แหละ แล้วก็นี่น่าจะเป็นกลุ่มโคราชนี่นะไอ้นี่กลุ่มสีวาวหมดเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแบบว่าแจกขนมเด็กหน่อยนะครับผมก็ต้อง รอไปติดตามช่องมีเฟรมนะครับผม คือช่องผมอาจจะซิ่งอย่างเดียว